Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ เห็ดนางฟ้านะครับ ที่เพาะนะครับโรงเรือนนะครับ แบบทำแบบง่ายๆนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้นะครับ ผมก็เพาะไว้นะครับหกสิบก้อนนะครับ ผม นี่ครับหลังจากผ่านมาห้าวันนะครับ ที่ลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็ดนะครับ ได้ออกนะครับ เต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ดูดอกนะครับใหญ่มากนะครับ โอ้ นี่นะครับเราก็สามารถนะครับเพาะ เห็ดนางฟ้านะครับไว้กินได้นะครับแบบง่ายๆนะครับ ดอกยังใหญ่นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็โควิดนะครับผมจะออกซื้อของนะครับตามตลาดนะครับก็ลำบากนะครับเราก็มาเพาะเห็ดกินกันดีกว่านะครับนี่ เดี๋ยวมาทำการเก็บกันเลยดีกว่า
ตั้งแต่เมื่อตอนนู้นน่ะเหรอ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
เตะเตะรถ
ดอกใหญ่ไหมล่ะ มุกว่าดอกใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ นั่นน่ะดอกเนี้ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มใหญ่
นี่
งูเด็ดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ โห
เด็ดตรงปลายมันเหรอปะ
อ่ะไปเอาไปให้หน่อย
ได้ไหม ไม่เคยจับผิดเลย
อือหือ อืม
แม่มันอยู่ในครัวใช่ไหมหน่อย โอเค ป้าทำไมเดี๋ยวนี้เพนด้ามันกัดเก่งจัง What
อือ
ทำไมต้องดึงตรงปลายมันด้วยอ่ะ
อืม
ป้าทำไมข้างล่างมันได้นิดเดียวทำไมข้างบนมันได้เยอะจัง
ข้างล่างมันยังไม่ออกอะดิ
ไม่หมายถึงอ่ะ ไอ อันเนี้ยทำไมได้น้อยจังเนี่ยที่อยู่ในถุงเนี่ย
อันนี้ไว้ให้มันแตกก่อน
เฮ้ย เอ้ย ป้ามันไปออกข้างหลัง
อืม
<coughs>
นี้เก็บได้ เป็นตะกร้าละกร้า
ดอกใหญ่อ่ะเก็บทีเดียวก็เต็มแล้ว
อืม
ดอกใหญ่เก็บทีเดียวก็เต็มถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่สิ
มึงเอามือปิดกล้องป๋าเมื่อกี้ <laughs>
ปิดไปยัง
ฮะ
ปิดยัง
เอามือปิดกล้องป๋า
ไหน
เมื่อกี้
นี่ถ่าย ยังไง นี่นะครับเราก็ได้เห็ดนะครับ ถึงสองตะกร้านะครับแบบนี้เลย ดอกใหญ่มากครับ อ่าหลังจากที่เราเก็บเสร็จนะครับผม
ไปไหน
ไอตัวที่มันออกแล้วเราก็จะเอาช้อนนะครับมาแคะนะครับ เชื้อเห็ดนะครับ ที่มันออกแล้วออกเหลือไว้แต่หน้า ก้อนเห็ดนะครับเพื่อที่จะให้
นี่ไงปลา
เห็ดตัวใหม่นะครับเขาดันออกมาอีกนะครับ
Day mask.
นี่นะครับก้อนเห็ดที่ เราดึงตัวเห็ดออกไปแล้วมันก็จะมี ตัวเห็ดอยู่แบบนี้เราก็แคะมันออกมานะครับ
ตอนนี้ก็มีปลาทำไมไม่แคะ ปลาดึงแล้วปลาก็ไม่แคะ เอ้ยทำอะไรตรงนั้นอ่ะ แอบกินน้ำโอ้ยมึงกินน้ำฝนเหรอ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ
เรากินไม่ได้นะ
ก็นำอ่า เห็ดนะครับที่เพาะนะครับมาให้รับชมนะครับว่ามันได้กินแล้วนะครับผม ก็เพาะง่ายๆนะครับเราก็ได้กินนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับทำโรงเรือนก็ทำแบบง่ายๆครับเอาผ้ามาคลุมๆนะครับไม้ตีนะครับ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ
เล็บป๊อป
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ไง ก็สิ